ครับ ท่านผู้ชมครับ คู่มวยที่ท่านรอคอยคอยแล้วต้องมาครับ นี่ครับการป้องกันแชมป์ WBO Asia pacific นะครับชลธาร อ.พิริยะภิญโญนะครับนักมวยทางด้านมุมแดงนะครับ ผู้ท้าชิงในฝ่ายน้ำเงินนะครับนี่นักชกจากฟิลิปปินส์เจสัน เรดอนโตนะครับนี่เป็นเกมของยกแรก ของคู่สำคัญในวันนี้นะครับ ศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ พิชิตโลกวันทรงชัยนะครับ ถ่ายทอดที่เวทีมวยชั่วคราวลานกีฬาโรงเรียนมัธยมวัดธาตุทองนะครับพระโขนงเหนือเขตวัฒนากรุงเทพมหานครนะครับ นี่ครับมวยคู่สำคัญในวันนี้ครับนักมวยทางด้านมุมแดงนะครับชลธาร นักมวยทางด้านมุมน้ำเงินนี่จากฟิลิปปินส์นะครับเจสัน นี่ครับ มีนับมีน็อกหรือเปล่านะครับ ขอบคุณบริษัทโอสถสภาจำกัดเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ประกันชีวิต เอ ไอ เอ เสือสิบเอ็ดตัวนะครับโดยในห้างสุจินเอื้อบุญญนันท์ บริษัทมาการจำกัดโมโกะพยารัตน์นะครับโดยคุณสมชายมณวิทยาการ และบริษัทดีสิทธิชัยนะครับ จำกัด ชมพูกุดแฮนะครับ นี่เป็นเกมในยกแรกโยกกันไปขยับกันมา มีสิทธิ์นับน็อกทุกวินาทีนะครับโดยเฉพาะหมัดของทางด้านชลธารนะครับ วันนี้มี วิชิตภายนันนะครับควบคุมดูแลอยู่นะครับ เจสันขยับเดินเข้าหาซ้ายเจสันนะครับ ขวาชลธาร ตาคอยดูครับ นานๆสวนด้วยขวาทีหนึ่ง ซ้ายลำตัว โยกขยับโยกขยับเดินเข้าหาครับไม่ได้เกรงกลัวศักดิ์ศรีแชมเปี้ยนนะครับชลธาร ไปเรื่อยๆครับมาฮุกขวา โยกโยกโยกนี่เป็นเพียงต้นเกมนะครับ ซ้ายคอยยับ นี่ ซ้ายยับครับมวยขวาชลธารแต่ว่าซ้ายคอยยับครับ มวยซ้ายเจสันจากฟิลิปปินส์นะครับ ยับที่ท้องโยกกันไปขยับกันมานี่เป็นเพียงต้นเกมนะครับยังอยู่อีกไกลยังอยู่อีกยาวครับหนทางเข้าสู่เส้นชัย มีสิทธิ์ไม่ครบกำหนดดูครับ หมัดสายน้ำมรณะนะครับ ชลธาร
พูดว่าชลธารแล้วเนี่ยทุกอย่างได้หมดเลยนะครับ เพราะว่าบางทีบางครั้งเนี่ยไปเจอกระดูกหรือว่าเจอของแข็งก็ผ่านยากเหมือนกัน ฉะนั้นเรามาติดตามนะครับในนามของวันทรงชัยนะครับโดยบรมมหาชนคุณทรงชัยรัตนสุวรรณพร้อมทางโปรโมเตอร์หญิงยอดเยี่ยมนะครับของกรมวยโลกนี่ถึงห้าปีซ้อนนะครับคุณปริยากรรัตนสุวรรณนะครับ
นี่แหละครับ เป็นเกมคู่สำคัญในวันนี้ ที่หลายๆท่านชาวไทยรอคอยนะครับ ยัง
น้องยกแรกวันนี้นะห้าพันนะในห้างเสือสิบเอ็ดตัวเนี่ยพร้อมแล้วเออ
เฮียเต่าครับเฮียนายห้างเชิดชัยวันนี้มาแจกเองนะครับ
เออ
เสือสิบเอ็ดตัว ยังอีกยาวครับหมดยกแรก
ท่านผู้ชมครับภาพของยกที่หนึ่งที่ผ่านมานะครับชลธารกับเรดอนโต้นะครับนักมวยชาวฟิลิปปินส์ ยังไม่มีอะไรที่จะเกิดขึ้นแรงๆนะครับเรามาลุ้นกันต่อนะครับวันนี้ก็ในศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ วันทรงชัยพิชิตโลกนะครับ
ว่ากันต่อครับในยกที่สอง โดยเฉพาะแมสซีเฟอร์กูสันนี่ถ้าน็อก สามพัน บาทครับ ในห้างเสือสิบเอ็ดตัว ห้าพัน บาท พร้อมทั้งห้างขายยาตราใบห่อจำกัดครับนี่ก็มอบเช่นเดียวกันนะครับ สามพัน บาทนะครับ จากครัวสาลายนะครับ สามพัน เช่นเดียวกันนะครับ นี่ครับ ไปเรื่อยๆครับเกมของชลธาร โยกกันไปขยับเข้าหา หมัดซ้ายคอยสอยครับเจสันจากฟิลิปปินส์นะครับน้ำเงิน ก็ถือว่าเดินทางมาไกลนะครับ เป็นเกมของคู่สำคัญในวันนี้ในยกที่สองครับ มาหมัดซ้ายหมัดซ้ายต้องระวังยังประมาทไม่ได้นะครับโอ้โหฮุกด้วยขวานี่ลูกนี้โดนเข้าไปเต็มๆเหมือนกันครับชลธาร
นักชกชาวฟิลิปปินส์นี่แต่ละคนที่มาในประเทศไทยไม่หมูนะครับ ประเภทแกร่งทั่วแผ่นแต่ละคนแต่ละคนที่มาเนี่ย
อืม
ฉะนั้นมาดูว่าชลธารนะครับคู่นี้ชิงของ ดับเบิลยู บี โอ นะครับเอเชียแปซิฟิกนะครับในรุ่นเฟเธอร์เวทหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์อ้าวชลธารนักมวยไทยนะครับสายน้ำมรณะ
มาโดยเฉพาะ อัปคัตขวาหมัดหน้าของทางด้านเจสันนี่อันตรายนะครับ นี่เป็นเกมในยกที่สอง ก็ถือว่ายังประมาทไม่ได้นะครับ ออกไปเรื่อยขยับเดินเข้าหาครับเจสัน ก็ถือว่าเป็นทีมเยือนนะครับโอ้โหเจอฮุกซ้าย
ค่อยๆนวดไปเรื่อยนะครับชลธาร เจสันเรดอนโดนักมวยชาวฟิลิปปินส์เป็นมวยซ้ายนะครับ มวยซ้ายนี่น้ำหนักหมัดจะดีแต่ว่าปลายเดือนนี้นะครับปลายเดือนนี้นี่ในวันที่สามสิบ
มา ฮะโอ้โหยิ่งใหญ่มาก
อ่ะ อืม
กับยี่ห้อของวันทรงชัยบวกกับสอสมหมายนะครับ
อืม
คู่มวยที่แฟนมวยเรียกร้องกันมาบอกขอเจอกันใหม่แก้มือกันใหม่อีกสักครั้งหนึ่ง
อ้าว
ถนนชัยกับเสกสรรนะครับติดตามนะครับสามสิบ
มรณะมรณะ
ปลายเดือนนี้ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ
อ้าวบนเวทีก่อนมาดูว่าเจสันนะครับเรโดโดจากฟิลิปปินส์ชลธารยังปกป้องอยู่ ยังไม่บวกไม่อัดนะครับ วันนี้ประธานในการจัดการแข่งขันก็ คือท่านสามารถมลุลีมนะครับประธานสหพันธ์มวยไทยอาชีพโลกวันนี้นะครับ
ในช่วงปลายยกนะครับ ยังเป็นฝ่ายขยับเดินเข้าหาหมัดหนึ่งสองมารูเป็นมาเร็วเป็นจรวดเหมือนกันนะครับหมดยกครับหมดยก
ท่านผู้ชมครับผ่านมาสองยก ระหว่างสายน้ำมรณะนะครับคู่นี้เป็นการชิงของ ดับเบิลยู บี โอ Asia pacific ในรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบหก ชลธารของเราแดงนะครับกับเจสัน เรดอนโดนะครับผู้ท้าชิงมาจากฟิลิปปินส์วันนี้นะครับมาดูว่าแข็งแรงแค่ไหนแกร่งทั่วแผ่นหรือเปล่ามาลุ้นต่อยกสามนะครับ ชลธารทุกอย่างได้หมดนะครับน้ำหนักหมัดได้ดี ประสบการณ์ได้กระดูกดีนะครับ แต่ว่าขึ้นไปชิงแชมป์โลกแล้วยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรเท่าไหร่ เรามาลุ้นกันต่อนะครับของโปรโมเตอร์มหาชนคุณทรงชัยรัตนสุบรรณพร้อมทั้งโปรโมเตอร์หญิงยอดเยี่ยมขององค์กรมวยโลกห้าปีซ้อนนะครับคุณปริยากรรัตนสุบรรณนี่จะดันให้นักมวยอยู่ใน control สังกัดนี่ให้ขึ้นชิงแชมป์โลกให้ได้นะครับภายในปีนี้ครับ
ว่ากันต่อครับเกมบนเวทีครับ ไม่หนีไม่ถอยครับเจสันจากฟิลิปปินส์ มาแต่ละรายมาแต่ละคนนี่ไม่ธรรมดานะครับ ดูครับฮุกขวาซ้ายคอยยับครับชลธาร หมัดสายน้ำบรณะลำตัวครับหนึ่งสองมามาเจอแล้วออกอาการลงไม่ลงมา
โอ้โห โอ้โหโดนไปสามหมัด แล้วก็ในวันที่สามสิบเดือนนี้นะครับก็วันทรงชัยบวกสอสมหมายนะครับคล้ายวันเกิดของโปรโมเตอร์มหาชนนะครับคุณทรงชัยรัตนสุบรรณแล้วก็คู่มวยปราบเซียนโอ้โห ต้องยอมรับธนนชัยนี่ปะทะกับเสกสรรนี่คนไม่ยอมคนอีกทีทักษิณเล็กหวดกับเพชรอูทองแล้วก็ขวัญโดมขึ้นปะทะกับเด็ดขาดโอ้โห แล้วก็แสงมณีกับเพชรลำสินโอ้โหชกแค่คู่แรกสามสิบนะครับในศึกวันทรงชัยกับบวกสอสมหมาย
ที่ราชดำเนินนะครับติดตามนะครับความยิ่งใหญ่กันนัดนี้ของวันทรงชัยนะครับ ตอนนี้บนเวทีก่อนครับ แม่เวลาโดนเข้าไปนี่ถึงก็ออกอาการเหมือนครับเจสัน ยังยืนหยัดอยู่ได้ฮุกขวาอัปคัตขึ้นบนซ้ายคอยยับสายตาคอยดูแม่เจสันนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับ ขยับเปิดเกมตลอด เดินเดินหยุดหยุด อย่างอีกยาวครับอีกไกลหนทางเข้าสู่เส้นชัย ขวาคอยรบกวนซ้ายคอยยับครับชลธารมาหมัดขวาครับตือโตเป้าใหญ่ ไม่เป็นไรครับ
อ้าวมาดู มาดูบนเวทีนะครับชลธารต้องเร่งยกนี้ยกสามแล้ว ถ้าต่อยเหนื่อยๆไม่ได้นะครับเพราะว่า เราเป็นถึงรองแชมป์โลกเบอร์ต้นๆแล้วนะครับของประเทศไทยในรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์
ท่านผู้ชมทางบ้านติดตามนะครับ รอดไม่รอดน็อกไม่น็อกครับ ครบยกหรือเปล่าโอ้โหอัปคัดขวาขึ้นบนอัปคัดขึ้นบน อันตรายฮุกซ้ายพยายามโต้คืนโดยเฉพาะหมัดฮุกขวาของทางด้านเจสันนี่อันตรายเหมือนกันนะครับเดี๋ยวมามามาเป็นชุดเหมือนกัน
โอ้โอ้ โอ้ ไม่กลัวนะไม่กลัวไม่กลัวชลธารด้วยอ้าวซ้ายปลายยกแล้วนะครับปลายยกอีกนิดนึง เร่งไม่เร่งนะครับชลธาร อ้าวซ้ายของ เจสัน หมดยกสามครับ ท่านผู้ชมครับมาดูยกสามที่ผ่านนะครับนี่กำลังต่อยอยู่จะขึ้นยกสี่นะครับยกนี้ยกสามชลธารเป็นฝ่ายไล่นะครับแต่ว่าเจสัน เรดอนโดก็ทรหดใช้ได้เลยทีเดียวผ่านมาสามยกมาลุ้นต่อยกสี่ครับ
ครับขอบคุณบริษัทมาการจำกัดครับโมโกะพยาแรดนะครับโดยคุณสมชายมณวิทยาการนะครับ บริษัทดีสิทธิชัย สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับจำกัด ชมพูกุชแฮนะครับ พร้อมทั้งห้างขายยาตราใบห่อนะครับ ยาบรรเทาลิซิดวงนะครับ โกมินโปรดักต์จำกัดนะครับเครื่องดื่มเกลือแร่ซินเนอร์จีนะครับโรเยนดีจำกัดขอบพระคุณนะครับ เกมว่ากันต่อบนเวทียกสี่ เป็นฝ่ายขยับเดินไม่ยอมหนีเหมือนกันครับเจสันเจอฮุกขวาลำตัวลิมปีลงล่างขึ้นบน มาเป็นชุดครับมาความมาด้วยความแรงครับในยกที่สี่นี้ชลธาร ไม่หนีไม่หนีไม่ย่อท้อด้วย เดี๋ยวรุกเดี๋ยวรับนี่เจสัน ไอ้หางเปียจากฟิลิปปินส์ ฮุกซ้ายซ้ายกับขวาต่อยแล้วดูแล้วมันเนียนตาน่ารักครับ นี่ครับฮุกซ้ายแล้วตามด้วยขวาเป้าใหญ่มามาเป็นชุดมาเป็นชุดลงไม่ลงลงไม่ลงมามาชุดใหญ่ลำตัว โอ้โหดูครับยังยืนหยัดอยู่ได้ยังทนอยู่ได้ครับเจสัน ชลธารไล่ไปที่มุมตัดพื้นที่แคบแล้วขวาลำตัวขึ้นบนลงล่างมาแล้วเป้าใหญ่ฮุกด้วยซ้าย ขยับ มาฮุกขวาอันตรายเหมือนกันครับเจสันต้องดูด้วยนะครับประมาทไม่ได้ครับชลธาร ในช่วงกลางยกที่สี่ ดูจังหวะดูหมัดที่ออก ดูครับดูเป้าดูเป้าไม่พลาดเป้าเข้าทุกเม็ด ตาคอยดูครับฮุกอัปคัดซ้าย ซ้ายแล้วตามด้วยขวาลำตัวเป้าใหญ่ยังยืนหยัดอยู่ได้ครับเจสันจากฟิลิปปินส์ครับรายนี้ อ้าวว่ากันต่อครับไปหนึ่งชุดชุดใหญ่ๆสวนคืนด้วยซ้ายครับเจสัน หมัดขวาเข้าเข้าเป้าเข้าลำตัวขึ้นบนขึ้นบนอัปเปอร์คัตแลกเหมือนกันแลกเหมือนกันประมาทไม่ได้นะครับ พลาดไปก็มีสิทธิ์หลับได้ คอยสวนคอยโต้ด้วยซ้ายตลอดครับเจสันเจอเป้าใหญ่ฮุกด้วยซ้ายตามด้วยขวานี่ครับต่างฝ่ายต่างแลก ในช่วงปลายยก อัปเปอร์คัตฮุกขวาขยับเดินหนึ่งสองหนึ่งสองชลธาร เดินใกล้ๆทีมงานวิชิตสั่งเดินใกล้ๆอัปเปอร์คัตฮุกซ้ายตามด้วยขวามามาชุดใหญ่ผวาเหมือนกันครับลำตัวเป้าใหญ่ มาดู ช่วงปลายปลายยกโต้พยายามโต้ หนึ่งสองเหมือนกันเจสันมีโยกมีโยกมีขยับออกไม่ออกหมดยกครับหมดยก
ท่านผู้ชมครับมาดู ภาพของยกที่ผ่านมานะครับชลธารกับเจสันนะครับ เรดอนโดนักมวยชาวฟิลิปปินส์นะครับแต่ว่ายังเอาไม่อยู่เอาไม่ลงนะครับคู่นี้ชกกันในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ของคู่ชิงของ ดับเบิลยู บี โอ นะครับเอเชียแปซิฟิก ในน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์คือเฟเธอร์เวทครับ
สิบสองยกนะครับ ยังมาไม่ถึงครึ่งทาง เจสันยังเป็นฝ่ายขยับ นี่ยกที่ห้านะครับมาเจอแรงๆทั้งสิ้นครับ โดยเฉพาะหมัดของทางด้านชลธาร ไม่สนครับขยับเดิน ขวายับขวายับเจสันโยกเข้ามาต่อยซ้ายลำตัวบ้าง มีหมัดซ้ายแล้วตามด้วยฮุกขวาเจสัน ยังไม่ได้เกรงกลัวศักดิ์ศรีนะครับนี่ครับขยับเดินเดินเข้าหาเจอหมัดหนึ่งสองของชลธาร โอ้แต่ละหมัดนี่ออกแล้วอันตรายนะครับยังยืนหยัดอยู่ได้นี่ครับเอาหันหันหันไปไหนหันไปไหนมาวินาทีทองเอาฮุกซ้ายโยกเข้ามาโยกขยับเดินเข้าหาชลธารเจอซ้ายสวนต้องระวังด้วยนะครับเดินแล้วต้องระวังต้องดูด้วยนะครับ สวนด้วยซ้ายเจสันอัปเปอร์คัต ไม่สนเหมือนกันครับชลธาร หมัดสายน้ำมรณะซ้ายยับ ซ้ายยับตาดูดูเป้า นี่ครับ ขวาไม่ได้ถึงกับตัวงอเหมือนกันครับเจสัน ยังเป็นฝ่ายขยับชลธารยิ่งไปยิ่งดีครับยิ่งไปยิ่งแรงว่าอย่างนั้นเถอะชลธารนักมวยไทยเรา ฮุกด้วยซ้าย กรรมการว่าแยกว่ากันต่อขยับเดินครับนี่ซ้ายขวาตรงครับชลธาร
แฟนๆนี่อยากจะเห็นนับหรือน็อกนะครับ ชลธารต้องเร่งนะครับต้องเร่งต้องแรงต้องบี้ต้องอัดกว่านี้ชกให้แฟนประทับใจว่างั้นเถอะ มาเจสันกับเวียงตะละมัดตะละมัดก็มาแรงๆทางนั้นเลยทีเดียวอ้าวโดนขวาอ้าว อ้าวชลธารเบียดเข้าไปอีกอ้าวระยะประชิดไปเรื่อยนะครับ จะเป็นแชมป์นี่ต้องต้องรุนแรงตลอดอมรินทร์พมทัศน์ก็จะมีรางวัลมอบด้วยจากคุณสลายนะครับสามพัน
แม่อยากจะมอบ สามพัน บาทเหลือเกิน
เออ กอแก้วนาโนนะครับสารสกัดอินทรีย์นี่ว้าวคุณเอาเร่งแล้วนะครับชลธารเอาโดโต้โดโต้โดโต้เหมือนกัน
นะ แม่ถ้าน็อกนี่รางวัลรออยู่เยอะนะครับชลธารโอ้เจอสวนเจอหมัดขวาเหมือนกันครับต้องระวังอย่าประมาทนะครับประมาทไม่ได้ชลธาร
อ้าวอ้าว วันนี้คุณอิสระอัครประชานะครับก็ในนามของยาบรรเทาสุดทวารหนักตราใบห่อมีทั้งเม็ดแล้วก็แคปซูลด้วยเอามาลุ้นด้วยนะครับ
แม่ เกมมาถึงตรงนี้แล้วนี่ไม่ใช่ของง่ายเหมือนกันครับ อ่าสำหรับชลธาร
ในนามของ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นี่คุณสุกิจเทพวรรณนี่ผู้แทนของ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เอามาช่วยลุ้นด้วยเอาปลายยกเร่งเลยเร่งเลยเร่งเลยเอา ไม่รอแล้วนะครับ
โอ้
หมดยกโอ้โห
หมดยกครับหมดยก
ท่านผู้ชมครับแม่ยกที่ผ่านมานี่ทำท่าจะได้เรื่องได้ราวแล้วนะครับเพราะว่าเจสันโรนัลโดเนี่ยนักชกชาวฟิลิปปินส์นี่ปลายยกโดนจังๆไปหลายหมัดนะครับแต่ว่าระฆังยังช่วยไว้ได้นะครับทำท่าจะแย่เหมือนกันมาดูยกต่อไปนะครับจะน็อกได้หรือไม่น็อกวันนี้ต้องขอบคุณนะครับคุณเกษมวัฒนสุขนะครับกรรมการวัดท่าทองด้วยแล้วก็คุณกิติพงศ์นะครับธนาเสริมสวยอีกท่านนะครับวันนี้ก็ ต้องขอบคุณด้วยนะครับที่มาร่วมกันสนับสนุนด้วยครับ
พร้อมทั้งขอบคุณบริษัทโอสถสภาจำกัดเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ประกันชีวิต เอ ไอ เอ เจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดนะครับโดยคุณพิชัยกิติธินะครับ ตอนนี้เกมบนเวทีมาถึงครึ่งทางครับยกที่หก ชลธาร ฝ่ายแดงนะครับโอ้โหฮุกขวาเม็ดนี้เข้าไปลำตัวถึงกับออกอาการตัวงอเป็นปอไปเลยนะครับ <laughs> ขยับเดิน ฮุกอัปคัดขวาขึ้นบนขึ้นบน
เอาเร่งอีกนะครับชลธารชลธารนี่น้ำหนักหมัดต้อง <laughs> นึกถึงเลยธนนชัยนะครับ
อืม
ในวันที่สามสิบคล้ายวันเกิดของพระมหาชนคุณทรงชัย
ก็
เปิดโอกาสให้เสกสรรคนไม่ยอมคนในปะทะอีกทีหนึ่ง
หลายคนเขาเรียกร้องมาว่าขอเจอกันใหม่ดูอีกทีหนึ่ง
เออ ใช่ แล้วก็ทักษิณเล็กกับเพชรอู่ทองขวัญโดมนี่ดาวโรจน์ดวงใหม่กันเด็ดขาดโอ้โหแล้วก็คู่ปัญหาจากใต้เอ้าแสงมณีซัดกับเพชรลำสินโอ้โหคู่แรกเท่านั้น
ต้องบอกว่าเอก
วันที่สามสิบ
เอกทุกคู่นะครับสามสิบบอกต่อๆแล้วครับวันทรงชัยบวกสอสมหมายที่ราชดำเนินนะครับ ตอนนี้บนเวทีมาถึงครึ่งทางนะครับ เป็นฝ่ายขยับเดินเข้าหาบ้างครับชลธารหมัดสายน้ำมรณะ ไล่ไปไล่ไปติดเชือก ไล่เข้ามุมไล่เข้ามุม
เอา
ซ้ายคอยสวน หนึ่งสอง หลบลูกมาหลุดครับลูกนี้หมัดซ้าย
อืดนะครับ ต้องให้เร็วกว่านี้อีกนิดนะครับชลธารเพราะว่าเจสันนี่โดนโดนขวาจังๆทำท่าจะทำท่าจะลาเหมือนกันนะครับเอา ขวาเร่งนะครับชลธารคู่นี้เป็นการชิงโลกของ ดับเบิลยู บี โอ Asia pacific นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบหกเอาชลธารทำได้หรือไม่ได้น็อกได้หรือไม่ได้ เอาขวาลำตัวอีกหมัดหนึ่งเอา เบียดติด เอาขวาเต็มหน้าเอา
บอกแล้วว่านักมวยฟิลิปปินส์นี่มาแต่ละรายแต่ละคนนี่ไม่ธรรมดาครับ เวลาเจอหมัดทำท่าเหมือนออกอาการแต่ว่าประมาทไม่ได้นะครับ ผีผามเข้าไปนี่เจอสวนคืนแล้วก็มีสิทธิ์หลับได้เหมือนกันครับเข้าจุดโฟกัส ชลธาร ขวาตรง ต่อยท้อเหมือนกันนะครับต่อยแล้วนี่แต่ว่าท้อไม่ได้นะครับต้องพยายามต่อชลธาร รางวัลน็อกเอาท์นี่รออยู่เยอะนะครับ ขยับเดินซ้ายคอยยับ ซ้ายคอยยับ ขวาเก็บไว้ก่อน
วันนี้เสือสิบเอ็ด
ออกให้แน่ออกให้นอน
วันนี้เสือสิบเอ็ดตัวนะครับในห้างเชิดชัยรอที่จะมอบนะครับ แล้วก็ในห้างตีจากยามทัศสุรทวารหนักตราใบหอ แล้วก็กอแก้วนาโนนะครับสันอโมดยกก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ท่านผู้ชมครับภาพช้าของยกที่ผ่านมานะครับชลธารกับเจสันโรโดโดนักมวยชาวฟิลิปปินส์นะครับ มาของเรานี่น่าจะเช็คบินได้นะครับถ้าเร่งอีกนิดนึงเพราะว่าคู่นี้เป็นการชิงของ ดับเบิลยู บี โอ Asia pacific ในรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์แล้วก็บรมมหาชนนะครับคุณทรงชัยก็จัดรายการศึกวันทรงชัยบวกสสมหมายจันทร์ที่สามสิบมีนานะครับที่ราชดำเนินคล้ายวันเกิดของบรมมหาชนด้วยนะครับคู่มวยที่แฟนนี่ติดตาตึงตรึงใจนะครับมาดูว่าธนนชัย เดินปะทะกับคนไม่ยอมคนเสกสรรอีกทีหนึ่งทักษิณเล็กกับเพชรอู่ทองขวัญโดมดาวโรจน์พบกับเด็ดขาดแล้วก็แสงมณีจะตะลุยกับเพชรลำสินโอ้โหคู่นี้ต้องยอมรับดุเดือดมากๆ
มาต้องบอกว่าเป็นคู่มวยเอกทุกคู่ครับสามสิบครับเจอกันที่เวทีราชดำเนินนะครับกับวันทรงชัยบวกสอสมหมายนะครับ
วันนี้ต้องขอบคุณนะครับคุณเกษมวัฒนสุขนะครับกรรมการวัดท่าทองแล้วก็คุณกิติพงศ์นะครับธนาเสริมสวยที่ปรึกษาปลัดกระทรวง กระทรวงเกษตรนะครับ
มาแฟนมวยเวลาต่อยเข้าไปลำตัวออกอาการในแฟนมวยในสนามนี่เฮฮาเลยนะครับ น็อกได้น็อกเลยน็อกได้น็อกเลยแม่เสียงตะโกนขยับเดินชลธาร ต้องระวังระวังซ้ายด้วยนะครับคอยสวนด้วยซ้ายตลอดนะครับเจสัน นี่ซ้ายเจสันเอาเจอขวาเจอขวาเบาๆเบาๆรบกวนไปเรื่อยครับ ต่อยแบบยับต่อยแบบยับต่อยแบบหมัดไวหมัดเร็ว บักคัด ลำตัวขึ้นบนบ้างลำตัวบ้างครับชลธาร นี่เป็นยกที่เจ็ดนะครับ
แฟนๆนี่อยากจะเห็นมีนับมีน็อกเอา ชลธารทำให้ดูหน่อย เพราะว่าชลธารนี่เป็นมวยที่ประเภทเครื่องร้อนตลอดนะครับปลายปลายจะแรงจะแกร่งจะแข็ง แล้วก็น้ำหนักหมัดจะออกได้โอ้ยโดนสวนเหมือนกันนะครับชลธาร อ้าวเจสันฮึดสู้แล้วเหมือนกัน ชลธารเป็นฝ่ายปรีเข้าอีกยกนี้ยกเจ็ด วันนี้ทั้ง เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับศึกพิชิตโลกวันทรงชัย แล้วก็ทั้งสมเกาหลีนะครับตังกูจ้าฮิโรไมซินนี่เสียสิบเอ็ดตัวนะครับในห้างเชิดชัยด้วย
ว่าต่อครับเดิน สายรบกวนชลธารฮุกซ้าย ไล่ไปที่มุมละตัดพื้นที่แคบหนีไม่ออกขยับหนึ่งสองมา โอ้ยเสียงดังฟังชัด
โอ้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 
ชัดเจนลงไม่ลงลงไม่ลงหมัดโอ้โหดูครับความแรงของชลธารหมัดสายน้ำมรณะไปไม่ไปรอดไม่รอดรอดไม่รอดรอดไม่รอดลงไม่ลงต้องระวังด้วยต้องระวังด้วย
โอ้ โอ้โอ้โห โอ้โหมีระเบิดเวลามาด้วยนะมีระเบิดเวลาโอ้โหเจสันฮึดแรกเลย แรกเลยใครดีใครอยู่เอ้า ลงไม่ลงไม่ลงลงไม่ลงไม่ลง เอาละโอ้โห ยาย กรรมการ
มา
นับแล้วนะครับนับก่อนนับก่อนนับก่อน
ลงลูกนี้นี่คานต้องนับก่อนครับ นับก่อน นี่ครับ หมัดสายน้ำมรณะยอมหรือเปล่าเจสันจากฟิลิปปินส์ ไม่สู้ครับยอมครับ ยอมเลยสารภาพรับเยอะนะสะสมเยอะมาก ยกเจ็ดครับยกเจ็ดครับ นี่ชลธารครับ เป็นฝ่ายชนะทีเคโอไปในยกที่เจ็ดนะครับหมัดสายน้ำมรณะนะครับ เราพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมา ดูดูภาพช้านะครับ ดูภาพช้าว่าก่อนลงนี่ โดนอะไรนะครับแม้แต่สรุปแล้วนี่ดูว่าตั้งแต่ยกหนึ่งมาถึงยกเจ็ดนี่สะสมเยอะนะครับเจสัน และช่วงที่จะลงนี่เร่งชุดใหญ่นะครับหมัดสายน้ำมรณะชลธาร แม่นานๆมีสวนด้วยซ้ายอันตรายเหมือนกันนะครับเจสัน นี่มามาเป็นชุดชุดใหญ่ๆเลยนะครับ อ่อนเปี้ยเพลียแรงไปเลยครับถึงกับสุด กรรมการต้องยุติเลยนะครับ ไปดูอีกมุมหนึ่งครับอีกช็อตหนึ่งตรงนี้มุก ซ้ายลำตัวปลายคาง ทุกรูปแบบครับ นี่นะครับ ลูกนี้ก็ถึงยอมสารภาพเลยนะครับ ให้ดูกันแบบหลายๆช็อตหลายๆมุมเลยหลายๆด้านเลยนะครับ ก็ต้องติดตามกันต่อครับผลงานของหมัดสายน้ำมรณะชลธาร พักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาใหม่ครับ
ท่านผู้ชมที่ที่เคารพครับวันนี้ก็ ต้องยอมรับนะครับกว่าจะเอาลงได้เนี่ยโอ้โห มาถึงยกเจ็ดเลยนะครับทางชลธารนะครับอ.พิริยะภิญโญคว้าแชมป์ในรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับของ ดับเบิลยู บี โอ Asia pacific ในยกที่เจ็ดนะครับโดยชนะน็อก เจสันนะครับโรนัลโดนักมวยชาวฟิลิปปินส์ในโอกาส